สวัสดีครับ พบกับวีรยุทธ์นะครับ เช้านี้จะพามาดู ลูกเจี๊ยบนะครับ ผมลงลูกไก่ใหม่นะครับ เป็นไก่ไข่พันธุ์ โรมันบราวน์นะครับ สายพันธุ์ผสม ลูกไก่มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ก็ ตอนนี้ก็ตอนเช้า แล้ว อากาศก็เย็นนิดนึงตามสภาพนะครับ อากาศ ผมเพิ่งให้อาหารเสร็จนะ เขาก็โอเค แข็งแรงดูแข็งแรงดี ร้อยตัวใช้ไฟสองดวง ดูสภาพลูกไก่ค่อนข้างเหมือนจะจะหนาว เหมือนไฟยังไม่พอ เดี๋ยววันนี้ผมคงจะเพิ่ม เพิ่มไฟอีกครับ ดีครับ ลูกไก่รุ่นนี้ กินอาหาร ตั้งแต่เมื่อวานผมมาลงผมลองโปรยอาหารให้เขา กินเก่งมาก บางตัวก็มาคุยเขี่ย อันนี้จากพื้นดินผมลอง ลองแกลบประมาณ ใช้แกลบ นี่แหละ จาก ซื้อมา กระสอบละห้าบาท ประมาณสิบเซน ลองหนาๆเลย เพราะ แกลบจะช่วยแบบ เวลาเขา อึเขาขี้เนาะ ครับ กลิ่นกลิ่นมันค่อนข้างจะฉุน กลิ่นขี้ไก่ครับ ฉุนมาก สามารถช่วยช่วยได้ ขี้แห้ง ขี้ไม่ติดเท้าไก่ เพราะ ถ้า กลิ่นเหม็นมากเนี่ย จะมีปัญหากับกับตัวลูกไก่มากนะครับ ส่วนลูกเจี๊ยบนี่เราควรจะกก อย่างต่ำสักสองสองสัปดาห์ กก กกให้ดีเลยสองสัปดาห์เนี่ย บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร อยู่ดีๆก็ตาย <laughs> เราต้อง รักษาเขาไว้ให้ดีที่สุดครับ เพราะว่า ปีนี้ปี เดือนมีนาปี ห้าเก้า ราคาลูกไก่ค่อนข้างจะ สูงมาก ส่วนราคาผมผมคงไม่ไม่บอกนะครับ เพราะว่า ผมเลี้ยงอยู่จังหวัดอุบลเนาะ โรงฟักค่อนข้างไกลอาจ ค่าขนส่งบ้างแล้วก็ แม่พันธุ์ด้วยคือ ปริมาณแม่พันธุ์ มันจำกัดเนาะแต่ ไก่ค่อนข้างจะออกโครงการเยอะครับมีโครงการเยอะโครงการช่วยจากรัฐบาลเนี้ย ช่วยประชาชนก็คือ ไก่สาวนะ ก็คือทำให้ ลูกไก่ขาดตลาดเนาะครับ คลิปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่า อ๋อลืมไป ลูกไก่ควร กินอาหาร ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาหารสำเร็จ มีขายตามท้องตลาดครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้เขากิน ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ